สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาต่อ map ที่เราเล่นไว้นะครับ Let's Play ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าข้างนอกจะมืดมากนะครับ เราก็ปิดประตูนะครับ แล้วใช้ ชีวิตอยู่ข้างล่างนี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราก็มาเจอ ถ่าน นะครับ เจอถ่านเจอเขาเรียกว่า หินนะครับ ถ่านหินนะฮะนี่ก็คือถ่านหินเรียกว่าภาษาอังกฤษเขียนว่าโคนะฮะนี่ก็คือถ่าน เราก็ สามารถที่จะใช้ ถ่านที่เราได้นะฮะที่เอามาทำที่โต๊ะคราฟนะฮะเราใช้ ไม้แปรรูป2อันทำให้เป็น แท่งไม้นะขนาดเล็กได้4อัน และสามารถนำโคหรือชาโคนี่มาวางด้านบนนะฮะแล้ว ก็จะกลายเป็นตัวนี้ฮะก็เป็นทอชหรือเราเรียกว่าคบเพลิงหรือคบไฟ ใช้ในการส่องสว่างในที่มืด รวมทั้งใช้ป้องกันไม่ให้ monster เกิดนะครับ monster ก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิต ในเกม Minecraft นะฮะซึ่งเกิดตอนกลางคืน ไม่ทราบว่าตอนนี้มีเปล่านะเรากำลังมอง ยังไม่มีนะครับไม่ต้องเรียกหานะฮะเดี๋ยวได้เจอ <laughs> เดี๋ยวได้เจอ แล้วก็ปัก torch ไว้นะฮะ ก็จะทำให้ มีแสงสว่างแล้วก็ป้องกันไม่ให้ monster เกิดนะฮะ monster ก็มีพวกซอมบี้ creeper skeleton นะเจ้าโครงกระดูกที่มีธนูนะฮะซึ่งสามารถ ทำร้ายเราได้จากระยะไกล ส่วนเจ้า creeper นี่ก็เป็น เจ้าตัวเขียวๆสี่เหลี่ยมนะครับ คุณสมบัติมันคือว่าถ้ามันเข้าใกล้เราในระยะประมาณสัก 2-3 บล็อกเนี่ยมันจะระเบิดตัวเองนะฮะระเบิดตัวเอง เป็นลักษณะคล้ายๆกับไอ้พวกเขาเรียกว่า โอ้ข้างล่างมีน้ำนะครับ เป็นลักษณะถ้ำ เรามีดาบแต่เดี๋ยวนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก่อนที่จะไป ทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะเราก็ต้อง save ของไว้ก่อนนะฮะใน Minecraft นี่สำคัญที่สุดก็คือการ save ของเราก็ทำ chest หรือหีบนะครับ เอาไว้เก็บของจริงๆทำ2อันดีกว่า เดียวไปเลยนะฮะ2อัน ถ้าเราทำหีบ2อันนะฮะ เอามาวางติดกันมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะเราก็ เก็บของที่ไม่จำเป็นนะฮะไว้นะชาโค ไม้แบ่งสักครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อาจจำเป็นต้องใช้แต่ตัวนี้ยัง เมล็ดพืชยังต้นกล้ายัง ขวานยัง เห็ดยังนะครับอาหารนี้จำเป็น ประตูยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนนะครับ ทานติดตัวไว้สักนิดนึงนะครับ สัก8ก้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะลงไป เจอกับ สิ่งที่เราคาดหมายและไม่คาดหมายนะฮะเพราะว่า Minecraft นี่ต้อง ดูนิดนึงนะครับ ดูนิดนึงว่ามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะใจเย็นๆนิดนึงไม่ต้องรีบร้อนนะเรายังมีเวลาทั้งคืน นะครับเราใจเย็นๆเราใจเย็นๆอุ้ย <laughs> รู้สึกท่าทางมันจะ ไม่มีทางลงนะครับดูท่าทาง จะตกลงไปเลยนะ น่าจะใช่ดูด้านล่างไม่มีที่ต่อเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองด้านนี้นะ ตรงนี้ลงไปปั๊บ ไม่มีจริงๆด้วย แต่ด้านนี้ดูท่าทางมีนะ เราก็ใจเย็นๆนะใจเย็นๆอย่ารีบร้อนนะฮะ โอ้โห สูงใช้ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเราไม่รู้ว่าข้างล่างจะมีอะไรบ้างฮะ อันดับแรกก็ปักทอสก่อนให้สว่างครับ แล้วก็ใจเย็นๆนะใจเย็นๆข้างล่าง โอ้เดี๋ยวนะครับใจเย็นๆเราไม่รู้มีอะไรบ้างเปิดทางดูก่อนนะโอ้ใจเย็นๆนะครับ เอาท่าทางจะเป็นห้องว่างครับ เราเจอห้องใต้ดินซะแล้ว อยู่ใต้ถุนบ้านเรานี่เอง ว่างครับ ไม่มีอะไรเราปักทอสไว้ก่อน สร้างความสว่าง โอ้โห มีฐานด้วยนะฮะ อ้าว เยี่ยม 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 พอดีนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่า <laughs> ข้างล่างนี้ยังไม่ต้องใช้อะไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ต้องใช้แล้วครับ <laughs> ขึ้นเลย เดี๋ยว เมื่อกี้ทางขึ้น เมื่อกี้ทางขึ้นทางไหนครับ โอ้โห ทางขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นทางนี้ ฟืบ ฟืบ นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อย หยิบเอาเมล็ดพืช 1 เมล็ดนะครับ กับ เขาเรียกอะไรเนี่ย โซนโฮ นะครับ โซนโฮ แล้วก็ลงไปเลย ต่อม เสร็จแล้วเราก็เอาโซนโฮเรา วางตรงนี้นะครับ โซนโฮครับ แล้วก็ปลูกเมล็ดพืช คือข้าวสาลีตรงนี้นะครับ เรียบร้อย โอ้ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จริงๆเราต้องขุดลงไปด้านล่างนะครับ จริงๆผมขุดไปทางนี้ แต่บังเอิญเราไปเจอทางที่ไม่ได้คาดหมายนะครับ เราก็จะขุดทางนี้ไปก็แล้วกันนะครับ เราก็หลบมาทางนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ไป ตอนนี้เราจะขุดลงไปนะครับ เวลาขุดลงไปขุดช้าๆนะไม่ต้องรีบร้อน ระหว่างเราขุดลงไปเราจะเป้าหมายเราจะไปอยู่ที่เลเวลประมาณเลเวล6ถึงเลเวล12นะครับ เราจะดูได้ว่าเราอยู่เลเวลเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่เลเวลที่63ดูที่ x y z นะฮะตัว y นี่คือความสูงนะครับ ระดับที่63นะครับ ปักทอดนิดนึงนะครับ ลงมาก็หิวสักนิดนึงกินเนื้อหมูนะครับที่เราเตรียมไว้ ตรงนี้ปรับแต่งนิดนึงนะครับ โอ้ <laughs> ตรงนี้ หายไปซะแล้วครับแต่งนิดนึงแต่นิดนึง <laughs> เติมครับเติม โอเคครับก็เราขุดต่อนะครับ ขุดลงไป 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 เราจะวางทอสประมาณทุกๆ5ชั้นนะเพราะว่ามันจะมืดไปนิดนึง แต่จริงๆหลายคนก็บอกวางถี่ไปหรือวางให้ห่าง ก็ไม่เป็นไรเรามีถ่านหินเยอะ สิ่งที่เราต้องการเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือ หินที่มีแร่เหล็กอยู่ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่จะเราลงมา ในครั้งนี้ด้วยนะฮะเราเจอประมาณที่เลเวล 56 นะครับ <coughs> ที่เราดีใจก็เพราะว่าตัวแร่เหล็กนี้เป็นแร่ที่มีประโยชน์มากใน Minecraft นะสามารถใช้สร้างเครื่องมือได้หลายชนิดนะครับ แล้วเราก็คาดหมายว่าตอนเช้านะฮะเราก็ จะขึ้นไป หา แกะนะครับถ้าเราหาแกะเจอ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ แต่ฝนตกนะครับ เราเมื่อเราแร่เหล็กมาเผาในเตาเผาเราจะได้เหล็กนะครับ เราได้เหล็กนะครับทั้งหมดก็ประมาณ6อันนะครับ ถ่าน1ก้อนเนี่ยจะเผา วัตถุดิบได้ประมาณ8ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ดูในเตาเผานี่คือเตาเผาด้านบนเป็นสิ่งที่เผาด้านล่างเป็นช่องใส่เชื้อเพลิงนะ เราก็จะได้ iron ingot หรือเหล็กแท่งนะครับ จะได้ทั้งหมด6ก้อนนะครับครับ ตอนนี้เราก็สำเร็จวัตถุประสงค์ของการลงเหมืองในครั้งนี้ในการขุดลงไปด้านล่างนะครับ ได้เหล็กมาแล้วก็ได้ของแถมมาก็คือได้ห้องใต้ดินมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกได้ด้วยซึ่งเราก็ปลูก ข้าวสาลีเป็น1เม็ดนะครับ <laughs> ในอนาคตจะก็ค่อยขยายขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้เราไปดูด้านนอกกันนะครับก่อนที่ จะ อำลากันคราวนี้ครับฝนตกนะครับ จริงๆเราต้องออกไปหาแกะนะครับ แต่ว่าฝนตกนี่ไม่ค่อยน่าไปเลยนะครับ ผมว่า <laughs> เรา กลับเข้าไปในบ้านก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ ไป ทำอย่างอื่นที่ปลอดภัยดีกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คงขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเราได้ เหล็กแร่เหล็กครับ เหล็กเราจะมาทำสิ่งแรกก็คือตัวนี้นะครับ เชียร์ใช้ตัดขนแกะเพื่อทำที่นอนเซฟ จุดเกิดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราเก็บอุปกรณ์พวกนี้ไว้ในนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ครับผมครับก็คงจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ว่ากันต่อไปในคลิปหน้าครับผมครับผมขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ